สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาเพื่อนไปดูเจ้า BMW G สามสิบ ตัว lci นะคันนี้ก็ M Performance จากโรงงานเลยนะเพื่อนนี่เลย ของแต่งโดยรวมก็ประมาณแตะล้านนะเพื่อนนะคันนี้ลองดูเป็นอีกหนึ่งแนวทางการแต่งได้เลยนะเพื่อนนี่ บอกเลยคันนี้คือลงตัวมากเพื่อนแท้ทุกจุดนะครับ นี่เป็นไงเอาง่ายๆนะเฉพาะลิ้นหน้าก็เกือบแสนแล้วเพื่อนสเกิร์ตข้างก็เกือบแสนแล้ว บอกเลยว่าของซีรีส์ห้านี่คือแพงทุกจุดเพื่อนแล้วที่สำคัญนะคันนี้เขาเป็นตัวดีเซลนะเพื่อนแต่ว่าคันนี้ก็มีเปลี่ยนท่อเนาะแล้วก็ใส่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเป็นลำโพงของ Active Sound เพื่อนคือเสียงแม่งเหมือนแบบ รถ M เลยเพื่อนคือเสียงมันแน่นมากนะเพื่อนเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเราค่อยมาติดตามเนาะว่าคันนี้ทางเจ้าของรถแกแต่งแกทำอะไรไปบ้างถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมเจ้าซีรีส์ห้าคันนี้กันเลยครับผมไปไปครับทุกคนไปชมซีรีส์ห้า G สามสิบ ตัว lci M Performance กันเลยครับผมไปหาทางเจ้าของรถเลยพี่มิ้งสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้
พี่นิ้งนะ นิ้งนอหนูนิ้ง
อ่านิ้งโอเคพี่นิ้งได้เลยเดี๋ยววันนี้ขอมาชม
ครับผม
บี เอ็ม พี่นิ้งหน่อยนะ
ครับผม
ครับผมก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมให้พี่นิ้งพูดถึงตัวรถหน่อยว่าทำไมถึงชอบตัว G สามสิบ พี่
เออพี่ว่าตัว G สามสิบ lci ตัวนี้มันมันหล่อลงตัว
อ่าครับผม
แล้วมันเป็น lci ด้วยไฟหน้ามันก็ใช่อ่ะ
อ่าครับผม
และอย่างไฟท้ายเนี่ยมันก็แบบออกแบบมาแบบว่าเออสเกล ดูแมนและเท่แล้วก็เวลามันเบรกออกมาไฟมันแดงเหมือนลาวา
อ่าครับ อ่าครับผมเมื่อก่อนพี่พี่นิ้งก็เล่น บี เอ็ม มาตลอดเลยถูกไหมพี่
ก็ถ้าเกิดเป็นรถยุโรปก็จะ ส่วนใหญ่จะเป็น บี เอ็ม
อ่าครับผมครับผมได้เลยเดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันนิดนึงนั้นเพื่อนว่า
ครับผม ครับ
G สามสิบ lci คันนี้พี่นิ้งทำอะไรบ้างเดี๋ยวไล่ตั้งแต่ด้านหน้าดีกว่าพี่นิ้งว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้างพี่
เออ M Perf ก็เอาทั้งเซตเลยก็ที่เห็นก็คือฟันหนู
อ่าครับผม
grille
อ่าครับ
ก็เป็นคาร์บอน แล้วก็ลิ้นหน้าลิ้นหน้าก็คาร์บอนมันจะประกอบไปด้วยสามชิ้น
อ่าครับพี่
ชิ้นกลางแล้วก็ซ้ายขวา เท่าที่เห็น
อ่าครับผมอ่ะทุกคนเราพาไปดูตั้งแต่ด้านหน้านะ
ครับ ถ้าเป็น M Perf มันจะมีโลโก้ M Perf อยู่ใต้ล่างนะครับ
ข้างใต้เนาะพี่จะมีโลโก้โอเคก็จะมีกระจังหน้าเป็นคาร์บอนของ
ครับผม ครับ
M Performance แท้นั่นเพื่อนแล้วก็ลิ้นหน้าอันนี้จะเป็นลิ้นหน้าทรง
ใช่
M Performance ของซีรีส์ห้านะนี่
ใช่ครับ
นี่เขาจะเป็นคาร์บอนแบบนี้เลยสามชิ้นต่ออย่างนี้เลย
ครับผม ครับ
ผมบอกเลยนะเฉพาะลิ้นหน้าก็เกือบแสนแล้วถูกไหมพี่นิ้ง
ใช่ตอนแรกตกใจกับราคา
<laughs> แพงมาก อ่าครับผม
ครับ
คันนี้มันคือสีอะไรพี่พี่พี่นิ้ง
อันนี้จริงๆใจตอนแรกจะเอาสีสีดำ เอ่อตัว Black Sapphire
อ่าครับพี่
แต่ว่าสีดำ บี เอ็ม เนี่ยมันดูดำจริงแต่ว่า เรายังมีความรู้สึกเหมือนที่เราเคยใช้คันเก่า
อ่าฮะ
พวกซีรีส์สามมันแบบพอเราส่องไฟเนี่ยมันจะมีเม็ดสีกลม
อ่าครับพี่
แต่ตัวเนี้ยมันเป็นสี Sofito Grey
อ่าฮะ
มันเป็นสีใหม่
มันคือรถสีเทาถูกป่ะพี่ใช่ไหม
ชื่อมันเทานะแต่ตอนอยู่ในศูนย์เนี่ยมันจอดกันสี่คัน
อ่าฮะ
สี่สามคันอ่ะเป็นเป็น Black Sapphire แต่คันเนี้ยเป็น
อ่าครับพี่
Sofito Grey พี่ก็รู้สึกว่า มันเป็นดำทั้งสี่คันแต่พอมองไปไอ้ทำไมคันเนี้ยตอนที่ยังไม่แต่งที่อยู่ในโชว์รูมทำไมมันดูเหมือนมันดูระยิบระยับเหมือนมันดูแพงกว่าคันอื่นอ่ะ
อ่าครับ อ่าครับ มันเหมือนอารมณ์รถสีเทาแต่ว่าเป็นมุกเงินนะพี่เนาะถูกปะ
ใช่ถ้าเกิดเอาแฟลช แบบว่ามาส่องดูจะรู้เลยว่าเม็ดมันจะเหมือนแบบ เหมือนหินก็หินหัวหินน่ะ
อ่าครับพี่ครับพี่
แต่ถ้าเกิดเป็นเป็นสีเออ black sapphire ก็เหมือน เป็นทรายของ ตามพัทยาเม็ดมันจะใหญ่กว่า
อ่าครับพี่ อ่าครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนิดนึงคันนี้ก็มีเปลี่ยนล้อมาด้วยนะเพื่อนคันนี้เป็นล้อตัวไหนเนี่ยพี่พี่นิ้ง
ประมาณนี้ ครับผม ล้อเอ่อ M Performance หกหกเก้า เอ็ม
อ่าหกหกเก้า เอ็ม ขอบยี่สิบอ่าครับผม
ยี่สิบนิ้ว อันนี้จะเป็นฟอร์ด
อ่าครับผม
เพราะตอนแรกก็ถามคุณณที่ยูโรป้าฮะ เขาเขาก็บอกว่าพี่ก็ไม่รู้หรอกว่าลายไหนแพงหรือไม่แพงเขาบอกว่าลายตัวนี้จะแพงสุดเพราะเป็นฟอร์ด
อ่าฮะ อ่าครับพี่
เพราะว่าบางลายที่เอามาเนี่ยที่เหมือนสไตล์ เอ่อคล้ายๆ บี บี เอส อ่ะ
อ่ากันวายเนาะอ่า
อันนั้น มันจะไม่ใช่ฟอร์ด
อ๋ออันนั้นเป็นโฟร์ฟอร์มป่ะพี่ใช่ไหมโฟร์ฟอร์ม
ใช่ performing อะไรอะไรก็ว่ากันไป
อ๋อนี่คือล้อฟอสเลยหกหกเก้า
ใช่
เอ็ม นะเพื่อนนี่
ใช่แล้วก็เบรก M Sport พี่ก็ถอดออก
อ่าฮะ
ก็เอา M Performance เพราะว่าชอบความใหญ่มัน
อ๋อตัว อ๋อตัวดีเซลคือซีรีส์ห้าเขาให้เบรก M Sport มาแล้วใช่ไหมพี่
ปี สองพันยี่สิบสาม เขาให้มา
อ๋อถ้าเกิดก่อนหน้านี้คือก็จะเป็นคาลิปเปอร์เปล่าๆนะพี่เนาะใช่ไหม
ใช่แล้วอีกอันนึงนะถ้าเป็น บี เอ็ม พี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยไอ้จุกตรงเนี้ยเป็นสีเป็นเหล็กเนี่ย
อ่าครับพี่
เขาจะให้ตัววัดลม
อ๋อตัวเช็คลมยางด้วย
ออก มาเป็นตัวค่าตัวเลขแล้ว
อ่าครับพี่ครับพี่
แต่ถ้าเกิดเป็นปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยที่เป็นโลโก้ ครบรอบห้าสิบปีเนี่ยจุกตรงนี้จะเป็นจะเป็นยาง
อ่าครับ อ่าครับพี่
ตรงนั้นเนี่ยจะไม่มีวัดค่าตัวเลข
อ๋ออันนี้ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
อันนี้พี่เพิ่งรู้ซึ่งมันจะต้องไปเสียประมาณ หมื่นแปดพัน
อ่าครับผม
แต่สมัยก่อนจะเสียเงี้ยเขาบอกว่าต้องซื้อล้ออีก สองแสน ถึงจะให้แต่ตอนเนี้ยคุยดีๆเขาก็ให้
อ่าครับผมเนี่ยทุก
ในราคา หมื่นแปดพัน
ทุกคนผมไปดูนะเนี่ย ล้อหกหกเก้า เอ็ม นั้นเพื่อนแล้วก็รัดยาง
ใช่
พี ศูนย์ Pirelli นั้นเพื่อนโอ้โหโหดมากเลย
ใช่จานจาน สามเก้าห้า
แต่ช่วงล่างยังเดิมเนาะพี่เนาะไม่ได้เปลี่ยนโช้คอะไรทำอะไรเนาะ
ช่วงล่างพี่ชอบเพราะว่าคำว่าเดิมมันก็คือเป็น M Sport อยู่แล้ว
อ่าครับผม
เพราะว่ามันเป็นโช้คกับ coil spring พี่ชอบ feeling นี้เพราะเราไปลองห้าสามศูนย์เนี่ย
อ่าครับ
เราไม่ชอบตรงที่ว่ามันเป็น adaptive
อ๋อคือ
เรารู้สึกว่ารถคันหนึ่งทำไมจะต้องมีสามบุคลิก
อ่าครับพี่ครับพี่
ช่วงนี้อยากนิ่มอยากแข็งอยากอ่อนพี่ว่ามันไม่ใช่ถ้าเราแต่งรถเนี่ยเราซื้อชุด
อ่าครับผม
ชุดช่วงล่างมาเนี่ยมันก็เซตตามของมันซึ่งมันจะมีช่วงจังหวะว่าถ้าเกิดรถนิ่ง
อ่าครับ
ตัวลูกสูบมันจะทำงานอย่างไร
อ่าครับพี่
ซึ่งจริงๆมันทำของมันอยู่แล้วแล้วเรารู้สึกว่าเออไอช่วงล่างของ ห้าสองศูนย์ ดี เนี่ยมันคือรถ ถ้าเกิดเป็น ห้าสามศูนย์ อี พี่รู้สึกว่ามัน มันแข็งแบบสปอร์ตแบบเด้งๆ
อ่าครับพี่
เหมือนสังเคราะห์
อ่าครับ
และอีกอันหนึ่งที่พี่ไม่เลือก ห้าสามศูนย์ อี เพราะว่ามันเป็น เลี้ยวสี่ล้อ
อ๋อ
พี่กลัวไฮดรอลิกมันเกิด วันหนึ่งเสียขึ้นมาแล้วตอนนั้นไม่มี warranty อาจจะงานเข้า
อ่าครับผม
แล้วดูใน เอ็ม ห้า M เอ็ม สี่ มันก็ไม่เลี้ยวสี่ล้อนะใช่ไหมบอล
อ่าครับพี่ใช่มันขับมันขับหลัง
ถ้ามันถ้ามันดีจริงมันก็ต้องเลี้ยวสี่ล้อสิ
<laughs> ใช่
แล้วมันให้มาทำไมห้าสามศูนย์
ใช่พี่
พี่ก็เลยเลือก เลือกตัวห้าสองศูนย์แล้วเกิดมาไม่เคยขับดีเซลเลยนะ
อ่าครับ
ครั้งเนี้ยเครื่องดีเซลตัวเนี้ยเห็นขึ้นชื่อว่าประหยัดเราก็มองตอนแรกจะเอาสามสี่ศูนย์จะเอาแรงแต่แฟนบอกว่าถ้าเป็นครอบครัวก็ต้องเน้นครอบครัวไม่ใช่ว่าหลังพวงมาลัยเรา เราสนุกคนเดียวเราก็เหมือนแบบเราเห็นแก่ตัว
อ่าครับพี่ อ่าครับ
เราก็เลยเน้นสวยดูแรงแต่ประหยัดน้ำมัน
อ่าครับผม
และอีกจุดหนึ่งที่ที่ชอบก็คือมันมีท่อ
อ๋อจะมีอ่าได้เดี๋ยวค่อยพาไปข้างหลังแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นกระจกมองข้าง
เดี๋ยวไว้บอลก็คงพูดถึง
M Performance นะพี่เนาะเป็นคาร์บอ่น
ใช อันนี้ก็
อันนี้ก็สามหมื่นกว่านะเพื่อนของแท้นะ
ใช่สามหมื่นหกสามหมื่นแปดประมาณเนี้ย
อ่าครับผมแล้วก็สเกิร์ตอุสเกิร์ตข้างก็แพงนะเนี่ยเอาจริง
สเกิร์ตข้างนี่พูดจริง ตอนแรกหนักใจนะ
แพงนะ
ข้างนอกเนี่ยนะเรามองว่ามันอยู่ต่ำสุด
อ่าใช่พี่
อาจจะโดนนู่นนี่นั่น แต่ถ้าเรามามามาเต็ม
อ่าครับ
เราก็ต้องมาให้ถึงเพราะทำข้างนอกเนี่ยมันอยู่ที่หมื่นเก้าได้คู่แล้วอันนี้ข้างละสี่หมื่นแปดหมื่น
อ่าครับ อ่าครับ โอ้โหก็เกือบแสนแล้วนะเพื่อนสเกิร์ตข้างเนาะ
มันก็ต้องบางอย่างคือมันก็ต้อง มันมันก็ต้องยอมอ่ะ
อ่าครับผมแล้วก็ด้านท้ายเดี๋ยวพี่มิ้งพาดูหน่อยมีอะไรบ้างพี่
เพราะไม่งั้นไม่ อันนี้ก็ตัว คาร์บอนโปร
อ่าครับผม
ไอตัวชุดคาร์บอนพี่ก็มีนะเป็นคาร์บอนชุดเล็กๆอ่ะ แต่พี่ไม่ใช้
อ่าครับพี่
พี่ก็มีซื้อเอาไว้แต่พี่ชอบลิ้นตัวนี้
อ่าครับผม
แล้วอันนี้ก็ diffuser
diffuser เป็น M P หมดเลยนะเพื่อนโหโหดมาก
diffuser นี่ก็ราคาก็หนักเหมือนกัน
รู้สึกถ้าจำไม่ผิด diffuser ของ ซี ห้า น่าจะแตะแสนนะพี่เนาะ
ประมาณนั้น
น่าจะแตะแสนนะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะมันมีจุดไหนบ้างก็
diffuser แล้วก็นี่
diffuser คาร์บอนตรงเนี้ยก็จะเป็นของ
ใช่นี่นี่
M P นะคาร์บอน
ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ M
อ่า
M Performance
วิธีสังเกตว่าของแท้มันจะมีโลโก้
ใช่
M P ข้างล่างแล้วก็ปลายท่อผมไปดูนะเดี๋ยวไล่เลย
ปลายท่อตัวเนี้ย
ปลายท่อจะเป็น M P
M P มันจะมีโลโก้ M P
อ่าครับผม
แล้วทรงมันจะไม่เหมือนมันจะไม่เหมือนท่อเดิมที่เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเป็น
มันไม่เหมือนท่อเดิม อ่าครับพี่
ลมดำอันนั้นมันจะบางๆอันนี้มันจะขึ้นรูปเลย
อ่าครับผม อ่าอ่าอ่า
ขึ้นรูปเลยและอันนี้ก็ก็มีคาร์บอนหนาๆอีกอันหนึ่ง
อันนี้ก็น่าจะสองสามหมื่นแล้วป่ะพี่เนาะปลายท่อ
ปลายท่ออย่างเดียวเอ่อประมาณ สามหมื่นแปด
สามหมื่นแปดใช้ได้เลยนะเพื่อนเฉพาะปลายท่อ
ปลายท่อแล้วก็ Active Sound เนี่ยโหให้เหมือนเหมือนพี่ขับมัสแตง
อ่าครับผมเออคุยเรื่องท่อนิดนึงคันนี้เป็นดีเซลนะพี่เนาะ
มันดู เป็นดีเซลถ้าเกิดเป็นห้าสามศูนย์จะไม่มีท่อ M P
ครับผมอันนี้คือเราเปลี่ยนท่อถูกป่ะพี่
เปลี่ยนแต่มันไม่ได้ทำให้แรงขึ้นนะมันทำให้รถเนี่ยมีมันมีเสียงเหมือน
อ่าฮะ
แปดสูบ
อ่าครับพี่
มันก็ มันก็ให้ความบันเทิงนะแต่มันให้ความปลอดภัยเพราะพูดจริงมันแรงขึ้นไหมมันไม่ได้แรงขึ้นเพียงแต่ว่ารถดีเซลเนี่ยมันมี
อ่าครับ อ่าครับ
torque ที่สี่ร้อยกว่าเนี่ยพี่ว่ามันเป็นรถที่ขับไวได้แต่มันไม่ได้เป็นรถที่แรง
อ่าครับ อ่าครับก็คือคันนี้เป็นดีเซลแต่ว่าเราก็เอาท่อเดิมของดีเซลออกถูกป่ะพี่
มันต้องเอาออกเพราะว่าท่อเดิมเนี่ยมันจะเป็นท่อ
อ่าฮะ
M Sport มันจะรมดำให้
อ่าครับพี่
บางคนก็มาขอซื้อต่อพี่มันไม่ได้เพราะเพราะมันไม่ได้เป็นปลายท่อแยกขายมันจะเชื่อมติดกับกับหม้อพักเลยเป็นอย่างนี้เลยหม้อพักก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
อ๋อ อ่าครับผม ครับผม
ต้องยกออกทั้งก้อนตอนนี้ก็ฝากไว้ที่ศูนย์
อ่าครับ อ๋อก็คือเป็นชุดท่อใหม่เลยแล้วก็พร้อมชุดลำโพง
ชุดท่อใหม่
Active Sound ถูกป่ะพี่
ไอไอลำโพงเนี่ยมันประกอบไปด้วยก้อนกลมๆเนี่ยทรงทรงกลมๆเนี่ยทำหน้าที่เหมือนหม้อพัก
อ่าครับ
แล้วภายในก็มีชุด อิเล็กทรอนิกส์เพื่อสร้างเสียง
อ่าครับพี่
แต่ต้องทำหน้าที่เป็นหม้อพักด้วย
อ่าครับผม
ซึ่งถ้าเกิดทำข้างนอกเนี่ยปรับแอปได้อะพี่เห็นว่ามันจะเป็นแค่ก้อนเดียว
อ่าฮะ
แต่ M Performance มันให้มาสองก้อน
อ่าครับ
แล้วมันก็ออกสองรูจริงๆซึ่งพี่ว่ามัน
อ่าครับ
มันลงตัวประมาณนี้ครับ
อ่าครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาฟังเสียงแล้วกันนะพี่อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูภายในเพิ่มนั้นเพื่อนว่าจะมีของแต่งอะไรบ้างนะกับซีรีส์ห้า
ครับ
lci คันนี้เนาะ ภายในโอ้โหภายในนี้คือใหม่มาก ภายในตอนนี้ทำอะไรไปบ้างเนี่ยพี่พี่พี่นิ้ง
เออมันยังมีพลาสติกนะเพราะว่ารถยังไม่ลงตัวบางทีพี่
โอ้โหรถใหม่รถใหม่เลย
พี่จะต้องแบบว่า safe ไม่ให้ช่างเขามาโดน
อ่าครับ ครับผม
ก็พวงมาลัยก็ M Performance
M Performance
ใช่เพราะว่าตอนแรกอ่ะบางคนเขาก็จะไม่ชอบ Alcantara
อ่าครับพี่ครับพี่
ก็จะเปลี่ยนแค่ตรงกลางแต่พี่มองแล้ว
อ่าครับ
มันต้องเปลี่ยนเพราะว่า M Performance เนี่ย
อ่าครับ
เอ๊ะเอ่อตัว ตัว M ของ บี เอ็ม เนี่ยมันหนึ่งมันโบราณมันนานแล้ว
อ่าใช่พี่ใช่
แล้วมันกลมดิกเลย
อ่าใช่
แล้วมันก็นิ่มๆและที่สำคัญคือมันนิ่มแล้วมันดันกลมตรงเนี้ยมันจะบากหน่อย
อ่าครับผม
แล้วตรงเนี้ยมันจะขึ้นเหลี่ยมให้สันสันเหลี่ยมและด้านด้านหลังถ้าไปจับเนี่ยมันจะเบ้าตามตามนิ้วเรา
อ่าครับพี่ อ่าครับพี่
แล้วก็มี paddle shift
อ่าอันนี้คือเปลี่ยนเพิ่มเนาะ
ใช่ถ้าเกิดเป็น จี สามสิบ สังเกตคาร์บอนจะเงา
มันจะเป็นคาร์บอนเงาอ่า
แล้ว paddle shift จะมีตัวสั้นก็เงาเหมือนกันแต่พี่เลือก
อ่าครับผม
paddle shift ตัวยาว
ก็คือเป็นตัว M เนาะ
มันจะ
เป็นชิปแบบ M
มันจะน่าน่าจะตัวเดียวกับ เอ็ม สี่ แต่ถ้าเกิดเป็น
อ่าใช่ใช่
เอ็ม ห้า มันจะเป็นตัวสั้นแต่ขึ้นอยู่ในเมื่อเราแต่งเราก็ดูความสวยงาม
อ่าครับผม อ่าครับผม
ให้อารมณ์
ครับผมอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มนั้นเพื่อนถ้าเกิดเป็นพวงมาลัย
ประมาณนี้ครับ
M Performance ของ จี สามสิบ อ่ะตรงเนี้ยเขาจะเป็นคาร์บอนแบบเงานะแต่ว่าถ้าเกิดเป็น จี ยี่สิบ นะที่หลายๆคนขับกันซีรีส์สามอ่ะมันจะเป็นไดคาร์บอนนะเพื่อนมันจะแตกต่างเนาะแล้วก็ก้าน paddle shift อันเนี้ยพี่นิ้งเขาก็ไปเปลี่ยนเพิ่มนะเป็นของ M นะเพื่อนก็จะเป็นก้านยาวขึ้นนะพวงนี้ก็เกือบแตะแสนเนาะพี่เนาะถ้าจำไม่ผิดเนาะ
ก็น่าจะ
นะตอนเนี้ยประมาณ แปดหมื่น ต้องมีอะเนาะ
ประมาณนี้แหละประมาณนี้
ประมาณ แปดหมื่นต้องมีนะเพื่อนอ่ะ
ก็ลองดู
คร่าวๆประมาณนี้คันนี้ของแต่งเบ็ดเสร็จเท่าไหร่นะพี่
จริงๆคุยดีๆมันก็ไม่ถึงล้าน
อ่ะฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราดูตาม YouTube เมื่อสองปีก่อนเนี่ยเขาก็ไม่ลดอยู่แล้วมันก็ประมาณล้านต้นๆ
อ่ะครับพี่ ประมาณล้านต้นๆ
แต่พี่เคยคุยแล้ว เราก็มาออกปลายโมเดลเนี่ยเพราะเรารู้ว่าเราศึกษาแล้วตัวใหม่อ่ะ มัน มันไม่ใช่
อ่าครับพี่
เพราะว่ารถทุกคันนี่มันจะต้องตกรุ่นอยู่แล้ว
อ่าครับ
แต่ เราเลยเพิ่ม value มันโดยการแต่งมัน
อ่าครับ
มันจะแตกต่างกับ จี สามสิบ ทั่วไป
อ่าครับ
แล้วแล้วเรามองว่าชุด M เนี่ย M Performance ของตัว Series ห้า ตัวใหม่ที่กำลังจะออกเป็นยังไงมันก็ไม่เข้าตาพี่
อ่าครับพี่
พี่ก็เลย เซตตัวนี้พอเซตตัวนี้ถามว่าเขาลดไหมราคาต้องไปคุยแต่แต่ M Performance เขามีจุดดีอย่างคือเขาบอกว่า ถ้าเกิดไม่ทำการตลาดเขาก็ทำลาย คาร์บอนเขาก็ทำลายทิ้ง
อ่าครับพี่
เขาไม่มาปล่อยให้พ่อค้ามาตัดของถูกไปเพื่อที่จะมาทำตลาด
อ่าครับผม
ซึ่งตอนแรกเราฟังเราก็ตกใจแต่มองไปมันก็เป็นการสร้างรักษาภาพลักษณ์เขา
อ่าครับ
ว่าลูกค้าเวลาจะจ่าย เอ็ม เพอร์ ก็ต้องยอมรับว่าราคามันสูงแต่ แต่ก็สูงแบบมีเหตุผล
อ่าครับผมโอเคคันนี้อนาคตมีทำอะไรเพิ่มไหมพี่พี่นิ้ง
ก็คือคอนเซปต์เนี่ยตอนแรกจะเอามาค่อยๆแต่งเนี่ยเดี๋ยวกลัวแบบภรรยาอาจจะแบบว่า มันก็แบบ ค่อยๆแต่งมันสนุกยอมรับแต่ตอนนี้เราอยากสนุกอีกแบบก็คือว่าเราอยากรับรถแบบไม่ได้เป็นรถป้ายแดงแบบว่าเออทั่วไป บี เอ็ม มันสวยอยู่แล้วแต่เราอยากจะรับรถให้มันมีความรู้สึกที่มันตื่นเต้นกว่าเดิมก็คือว่าพร้อมชุดแต่งครบเซตเต็มจริงๆและโดยที่ไม่มีปัญหา
อ่าครับพี่
กระทบกับการ warranty
อ๋ออ่าครับผม
แต่อย่างใดออกมาก็คือออกมาเต็ม
อ่าครับ
แล้วเวลาใครถามจะได้ไม่ต้องถามว่าอันนี้เป็นงาน pure carbon อันนี้เป็นงานอะไรซึ่งไม่ใช่
อ่าครับ
คือเรา เรามาเต็มเนี่ยก็เพราะว่าเหตุผลองค์ประกอบหลายๆอย่างคือต้องการให้มันเป็น complete car
อ่าครับผม
ประมาณนี้เพราะว่าวันหนึ่งมันก็เอาเดี๋ยวมันเอาไปแต่ว่าทุกอย่าง มันก็มี value ของมันก็เหมือนเราแต่งตัวเราก็แต่งตัวให้กับรถของเรา
อ่าครับ อ่าครับ โอเคได้เลยพี่มิ้งถ้างั้นผมรบกวนฟังท่อสักนิดหนึ่งพี่
ไม่มีอะไร ฟังท่อบางทีนะถ้าน้องบอลเนี่ยฟังเนี่ยน้องบอลจะเห็นเออมันเสียงมันจริงๆมันได้อารมณ์กว่า เวลาไปอัดวิดีโอแล้วนั่นนะพี่เคยอัดคลิปให้
อ่าฮะ
ให้กับคนเขาอยากฟังนะพี่ลบเป็นสิบครั้งเพราะว่ามันมันไม่ถึงมันไม่ได้รับความรู้สึกเหมือนกับที่เรานั่งจริงเลย
อ่า เสียงเสียงมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนฟังจริงๆอ่ะเพื่อนเดี๋ยวลองมาฟังเสียงท่อ
ใช่ใช่ อ่า
Active Sound สำหรับตัวดีเซลนะมาดูซิว่าเสียงจะประมาณไหนนะครับมา
อันนี้ธรรมดา
โหมดสปอร์ตหน่อยได้ไหมพี่
อันนี้ธรรมดา
อ่าอ่า
อันนี้ธรรมดาอ่าพอปรับ
อ่าอันนี้น่าจะสปอร์ตละอ่าเสียงเขาก็จะแน่นขึ้น
เดี๋ยวบอลจะดูตอนมันวิ่งไหม
เอาจริงเสียงมันก็ทุมๆนะพี่เนาะ
บอลจะลองดูตอนวิ่งไหม
ไม่เป็นไรก็ได้พี่มิ้งไม่เป็นไรก็ได้เสียงเขาจะออกแน่นๆนะพี่เนาะ
คือเวลาเบิ้ลเนี่ยเสียงมันมันแค่แน่นอยู่แต่เวลา สมองเนี่ยมันออกแบบเวลารถมันเคลื่อนเนี่ย มันกวาดรอบนะ
อ่าครับพี่
มันแฟดขึ้นมาซึ่งพี่ว่า ขับแล้วมันดังกว่าจอดอย่างนี้ดีกว่า
อ่า <laughs> มันแน่นอนพี่ใช่ใช่
เออมันดังกว่าจอด
ได้เลยพี่มิ้งวันนี้ผมขอมาเดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวขอไปดู รถ ไอ เอ็กซ์ เซเว่น หน่อยนะพี่เป็นรถโมเดลถูกป่ะพี่
อาร์ ซี รถบังคับ
อ่ารถ อาร์ ซี โอเค
รถบังคับที่ที่ทำ
ได้
body
ได้เดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวขอมาดูหน่อยนะพี่
ได้ได้ได้
นะวันนี้ขอบมากครับพี่นิ้งขอบมากครับสวัสดีครับ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นี่นั้นเพื่อนวันนี้เราก็พาทุกคนมาดูซีรีส์ห้าตัว lci นะ จี สามสิบ เนาะใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยคันนี้ของแต่งโดยรวมก็ประมาณล้านนะเพื่อนคันนี้ก็แท้ทั้งคันเลยนะเป็น M Performance หมดเลยสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะแล้วถ้าเกิดใครอยากจะแต่งตามก็ลองดูได้นะเพื่อนไปแต่งกันได้กับพี่นานะที่ยูโรป้านะเพื่อนเนาะ ก็เป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครอยากชมรถยี่ห้ออะไรก็คอมเมนต์กันมาได้หรือว่าใครที่มีรถสวยๆนะส่งมาได้เลยทางเพจ Ball VCK วันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย
My life is sweet like cinnamon, like a fucking dream I'm living in.